วันนี้เราอยู่กันที่ AUBE นะคะ สถานที่จัดงานแต่งงานที่เพื่อนๆสายมินิมอลจะต้องชอบมาก ที่สำคัญนะคะที่นี่ถ่ายรูปสวยในหลาย ๆ มุมเลยค่ะแล้วจะขอเล่าความหมายของชื่อ AUBE นิดนึงนะคะ ชื่อของที่เนี่ยเขาตั้งใจมีความหมายใน สอง ภาษาเลยค่ะ ภาษาแรกนะคะก็คือภาษาฝรั่งเศสค่ะที่แปลว่า dawn นะคะ หรือว่ารุ่นอรุณหรือว่าแสงแรกค่ะ แล้วก็ชื่อที่สองค่ะหมายถึงโอบกอดนะคะ ก็เป็นชื่อที่สื่อถึงความนุ่มนวลแล้วก็ความรักค่ะ นอกจากให้ความหมายถึงความนุ่มนวลอบอุ่นแล้วนะคะ ชื่อนี้ยังแสดงถึงคอนเซปต์การออกแบบของที่นี่ด้วย ซึ่งมีเส้นโค้งนะคะโอบรับพื้นที่อย่างนุ่มนวลนะคะ ในรูปแบบของ Arch Oversize นะคะทำให้มีเส้นรายละเอียด structure นะคะ ความเป็นมินิมอลอยู่ใน background หลาย ๆ จุดเลยค่ะ ที่ AUBE นี้นะคะก็จะแบ่งเป็น สาม โซนหลักด้วยกันค่ะ ก็คือห้องหมั้นนะคะ ห้อง Moonstruck ค่ะ บริเวณ courtyard ตรงกลางนะคะ แล้วก็ห้องจัดเลี้ยงก็คือ Sun Touch ค่ะ บริเวณที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางที่เขาใช้แห่ขันหมากค่ะถัดจากทางเดินที่ใช้แห่ขันหมากนะคะ เราก็จะมาเจอกับ courtyard ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ โดยขบวนขันหมากนะคะ ก็จะเดินผ่านบริเวณนี้นะคะ ซึ่งด้านบนเราก็จะมีพื้นที่ให้เจ้าสาวแอบดูอยู่ด้วยนะคะ บริเวณ courtyard นี้มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆหลายมุมเลยนะคะ เป็นมุมบันไดบริเวณนี้ตรงนี้ค่ะ ที่ถ้าเดินขึ้นไปก็จะเจอกับมุมรับตัวเจ้าสาวนะคะ แล้วก็ในมุมบริเวณเดียวกันนี้เขาก็ยังใช้เป็นมุมที่โยนดอกไม้ได้ด้วยนะคะ หลังจากรับตัวเจ้าสาวลงมาจากบันไดด้านนู้นแล้วนะคะ เจ้าบ่าวก็จะพาเจ้าสาวเดินผ่านบริเวณนี้ลงมาค่ะ เพื่อไปเข้าห้อง Moonstruck นะคะ ที่อยู่ด้านซ้ายมือด้านนู้นค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง Moonstruck นะคะ นอกจากห้องนี้นะคะ จะมีช่องแสงที่เป็นรูปโค้งแบบเสี้ยวพระจันทร์แล้ว เขายังมีความหมายของคำว่า Moonstruck อีกความหมายหนึ่งด้วยนะคะ ก็แปลว่าหลงรักหัวปักหัวปั๊มนะคะ ซึ่งเราว่าเจ้าสาวสายมูที่จัดงานในห้องที่มีความหมายดีขนาดนี้จะต้องชอบมากๆแน่เลยนะคะ ห้องนี้จะแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักด้วยกันค่ะ ก็คือบริเวณด้านหน้านะคะ ที่เป็นเวทีที่มีพื้นหลังสีออกน้ำตาลครีมนะคะ แล้วก็มีลาย curve แบบนี้นะคะ ซึ่งก็เข้ากับม่านตกแต่งที่บริเวณด้านข้างค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบตกแต่งเยอะนะคะ ก็สามารถแปะโลโก้แล้วก็จบได้เลยนะคะ ไม่ได้ต้องตกแต่งเพิ่มเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็แบ่งเป็นโซนหลัก สอง โซนด้วยกันค่ะ ก็คือโซนด้านหน้านะคะ ที่ใช้ในการทำพิธีการค่ะ แล้วก็ด้านหลังห้องนะคะ ซึ่งสามารถใช้จัดพิธีพระนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีพิธีพระเนี่ยเราก็ใช้จัด Coffee Break ได้ค่ะ บริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้นะคะ นอกจากงานหมั้นแล้วเนี่ยถ้าใครมีงานเลี้ยงต่อนะคะ เราก็จะใช้บริเวณนี้เป็น main backdrop ไปเลยสำหรับแขกที่มาช่วงงานเลี้ยงค่ะ เรียกว่าทำ backdrop อันเดียวแบบใช้คุ้มไปเลยนะคะ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะเชิญแขกไปทานอาหารที่ห้อง Sun Touch ในห้อง Sun Touch นี้นะคะ มีจุดเด่นก็คือช่องแสงด้านบนนี้ค่ะ ที่ให้แสงมาแบบ Daylight นะคะทำให้เวลาถ่ายรูปแล้วเนี่ยหน้าสวยมากเลย แต่ว่าเขามีวัสดุนะคะที่บุไว้อย่างดีก็เพื่อนๆไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ ห้องนี้นิยมจัดเลี้ยงแบบ Long Table นะคะ ได้สูงสุด สอง ร้อยสี่สิบ คนนะคะ แต่ว่าถ้าจัดแบบ Social Distance ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นบริเวณเวทีที่ใช้ในช่วงพิธีการนะคะ แล้วในช่วงเวลาที่แขกจะกลับเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ที่ปกติเราจะไปส่งแขกด้านหน้า แล้วก็มาส่งแขกในบริเวณนี้ได้เลยค่ะสำหรับคนที่อยากจัดงานช่วงเย็นก็สามารถทำได้นะคะ โดยนอกจากงานหมั้นแบบปกติแล้วเนี่ยเรายังจัดพิธีสวมแหวนบริเวณ courtyard ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยเชิญเพื่อนๆมากินเลี้ยงกันต่อในห้องนี้ค่ะ เพราะตอนกลางคืนที่นี่ก็จะแสงสวยไปอีกแบบนะคะ ได้ feel โรแมนติกขึ้นค่ะ เรื่องอาหารของที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เป็นแบบที่มีการแยกกันทานเนี่ย อาหารยอดฮิตก็จะเป็นแบบ four set course ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเวลาปกตินะคะ ก็เมนูยอดฮิตก็คือเป็นแบบค็อกเทลหรือว่าบุฟเฟ่ค่ะ โดยที่นี่นะคะก็จะใช้อาหารของ I Do Catering ค่ะ ซึ่งเราก็ไว้ใจได้เลยนะคะ ในเรื่องรสชาติความอร่อยค่ะ แต่ว่าจุดเด่นอีกอย่างของ I Do Catering คือเขาสามารถนะคะ ปรับ prop บนโต๊ะเนี่ยตามธีมของเพื่อนๆได้เลยนะคะ โดยที่เขาจะถาม decoration แล้วก็ขอการ์ดไปดูล่วงหน้า หนึ่ง เดือนเลยนะ แล้วก็ในวันงานเนี่ยอุปกรณ์ข้าวของบนโต๊ะนะคะ ก็จะมีความน่ารักเข้ากับธีมไปด้วยค่ะ จากความสวยงามของ structure อย่างที่บอกนะคะ ของที่นี่เนี่ยก็มีมุมถ่ายรูปหลายที่มากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่สนใจอยากถ่าย พรีเวดดิ้ง นะคะ ก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้ค่ะ ที่นี่นะคะพอมาได้ดูบรรยากาศจริงแล้วว่ามันมีความโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็มีความเนียบในการออกแบบมากเลยค่ะ อย่างเราขับรถมาจากราชดำรินะคะ ก็มาถึงที่ราชพฤกษ์ตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ ไม่ไกลเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นบรรยากาศจริงนะคะ ก็สามารถนัดเข้ามาชมสถานที่ได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้เราพาไปดูสถานที่จัดงานแต่งงานที่ไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยค่ะ